ลัคนาราศีสิงห์กุมภาพันธ์นี้ เป็นเดือนที่ให้เจรจาดี พามีดีลใหญ่ จงขยันสู้ลุยจะนำมาซึ่งความสำเร็จ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับ เพราะดูจากรูปดวงดาวเห็นไหมครับ มีดาวกระจุกกันอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาสิงห์กันถึงห้าดวงเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องมารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง แต่บอกเบื้องต้นเลยนะครับ เป็นเดือนที่ควรจะขยันต่อสู้แข่งขันนะครับ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ นี่พูดกันอย่างนี้เลยนะ และอาจารย์ก็จะดูทั้งการเงินโชคลาภ การงานแบบละเอียดนะครับ สุขภาพ ความรัก บ้านรถที่ดินคนในครอบครัวและเลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับ เพราะนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะ เพราะนั้นไปเริ่มกันเลยนะครับ ชาวสิงห์ครับ เงินเงินทองทองครับ ก็เป็นข่าวดีก็ว่าได้นะ เพราะดาวพุธครับ ย้ายวันที่ สามสิบ มกราคมก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทั้งเดือนน่ะ ดาวพุธเล็งลัคนา ดาวเล็งเนี่ยแปลว่าจะมีลู่ทางโอกาสได้รายได้ได้เงิน สอง ดาวพุธไม่ได้มาตัวเปล่าครับ มีตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจยิ่งใหญ่ดุจราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองครับ แล้วก็ตำแหน่งจุลจักรอีก โอ้โห เป็นไง เรียกว่าการเงินดูมีพลังมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเจรจาดีพาปิดดีลใหญ่ได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตไง เพราะฉะนั้นต้องคิดดีทำดีพูดดีโดยเฉพาะเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายคนกลางนายหน้า ทำให้ไวทำให้เร็วเลย ทำให้ชัดเจนทำให้ถูกต้องด้วย มีมุมจะสำเร็จจะได้เงินได้ทองนะครับ อันนี้ข้อแรก แต่ก็ต้องบอกกันแบบละเอียดเลยว่า อ่า พุธเจอราหูนี่คู่ศัตรูไม่ใช่เหรอบ้านพระราหูด้วย ใช่ครับ แต่ถ้าเราเน้นความถูกต้องความชัดเจน ไม่หมกเม็ดไม่ใต้โต๊ะอะไรเงี้ย อ่า อันเนี้ยไปต่อได้ แต่ว่าที่อยากจะสื่อก็คือทำให้ไวทำให้เร็วครับ เพราะถ้าเราช้าเราอาจจะอด เช่น เราไปคุยกับลูกค้า อ่า ลูกค้าตกลงซื้อแล้ว แต่เราก็ยังคุยต่อ สรุปลูกค้าเปลี่ยนใจครับ แทนที่จะได้เงินกลายเป็นไม่ได้เงินอย่างเงี้ย ก็แปลว่าจบแล้วจาก จบแล้วไป จบแล้วไปนะครับ เดินทางติดต่อเสร็จแล้ว move เลย movement เคลื่อนที่ไวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทำลักษณะเนี้ยครับ เงินทองก็จะมา หรือไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆ พูดให้ตรงให้สั้นให้กระชับ ฮุกเข้าเรื่องเลย ไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้า มันจะทำให้เสียเวลาเสียโอกาสนะครับ เห็นไหม ก็เวลามีน้อยเนาะ มันก็ต้องใช้สอยอย่างคุ้มค่านี่แหละ ทำอะไรแนวๆเนี้ย จะได้เงินได้ทองรวดเร็วมากขึ้น นะแล้วข่าวดีก็คือเดี๋ยววันที่แปดกุมภาพันธ์เห็นไหมก็ติดติดกันเลยนะแปดกุมภาพันธ์เนี่ยดาวศุกร์ครับมาอยู่ร่วมกับดาวพุธก็เป็นคู่ธาตุน้ำก็เสริมก็แปลว่าพูดน้ำไหลไฟดับพูดโน้มน้าวพูดแล้วดีเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายคนกลางในหน้า ฉ่ำได้เลยดาวศุกร์เป็นดาวการงานอีกงานก็จะเข้างานก็จะพารวยมีงานมีเงินอ่าหรืองานเราไปสัมพันธ์กับคู่ธาตุน้ำก็แปลว่านัดคุยริมน้ำสิอ่าซื้อน้ำไปฝากลูกค้าสิอะไรอย่างเงี้ยก็เสริมกันได้เป็นอย่างดีนะครับนะเนี่ยได้หมดเลยอะไรเกี่ยวกับน้ำน้ำไปไปเป็นกิมมิคตกแต่งภาพกราฟิกรูปน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออช่วงนี้จะมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวใครขายน้ำอยู่แล้วคาเฟ่โอ้สบายเลยนะอันนี้ช็อตแรกอ่าช็อตที่สองก็คือ ดาวพุธเจออะไรอีกครับเจอดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์ก็ดาวประจำตัวเราไงย้ายวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ก็มาเจอแล้วแปลว่าเงินก็เกิดจากตัวเราความสามารถเราหนึ่งสมองสองมือเจรจาติดต่อการงานได้อีกเห็นไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวดาวอังคารมาอีกวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์อังคารคือกล้าแข็งขยันแสดงว่าถ้าขยันสู้ลุยจะสำเร็จไงก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับโอ้โหแต่ดาวอังคารก็กว่าจะมาเนี่ยก็ยี่สิบสามกุมภาเนาะแต่ประเด็นก็คือดาวอังคารอยู่ในภพอริเนี่ยได้ทั้งตำแหน่งอุดได้ทั้งตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะแปลว่ามันยังไงมันก็ไปต่อได้แต่ลักษณะมันจะต้องมีแข่งขันต่อสู้ฝ่าฟันกันสักหน่อยนะครับไม่ได้มาแบบง่ายๆเนี่ยเราพอเรารู้ก่อนเราเริ่มทำใจได้แล้วเตรียมการไว้แล้วเราลุยเลยก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะครับแล้วจงหนักแน่นด้วยนะเพราะที่เห็นเดี๋ยวสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยดาวอาทิตย์เราเป็นปุปุปะปะเนี่ยอย่าไปยอมอ่อนข้ออะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ตรงไปตรงมานะเออ ดูให้ดีไม่ใช่ตามไปเรื่อยตามไปเดี๋ยวจะเสียเสียมากกว่าได้ก็ได้อ่าแล้วถามว่าอ่ามีจังหวะดีเป็นเทวีโชคแล้วมีจังหวะเสียไหมก็ยี่สิบกุมภาพันธ์ถึงสิบเอ็ดมีนาคมดูภาพซ้ายมือดาวพุธเลขสี่เป็นสีดำเพราะอะไรพักองศาวิปริตไงเนี่ยบอกล่วงหน้าแล้วนัดคบนัดคุยเจรจาติดต่ออะไรพยายามปิดจ็อบให้ได้ก่อนยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าไปคุยยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปดเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วมันจะต้องมีแผนซ้อนแผนมีแผนสำรองคิดในทาง worst case ไปก่อนเราจะปิดยังไงเนี่ยถ้าเราเตรียมทางดักไว้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นไหมหรือจะเซ็นสัญญาอะไรกับใครก็ระมัดระวังหน่อยพุธอันธพาลวิวาทราหูนะก็จะมีเรื่องมีราวได้หรือพูดไม่คิดชีวิตเปลี่ยนได้อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะฝากก็ฝากยี่สิบ กุมภาพันธ์ไปแล้วแต่ถ้าเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยได้อยู่นะเออรีบไปคุยเพราะฉะนั้น เนี่ยแหละข้อดีของการฟังดวงก็คือจะได้รู้ก่อนเอาไปทำก่อนรวยก่อนไปแล้วมีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดนะไม่ใช่เป็นนัด จะตายใจไปทำนู่นยี่สิบสามกุมภาโอ้โหทำไมมันยากมันเหนื่อยจังก็ดาวการเงินเจอทั้งราหูเจอทั้งดาวอังคารมันก็เหนื่อยสิครับนะถ้าช่วงนี้รีบทำรีบลุยนะ สบายแฮไปเลยอ่าพูดกันอย่างนี้นะ ต่อมาล่ะอ่าถ้าเป็นเรื่องอะไร โชคลาภอ่าโชคลาภมีดาวพฤหัสบดีครับมารออยู่ในเรือนลาภะแปลว่ายังมีโชคมีลาภติดขัดอะไรยังมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์หรือเรื่องงานก็ไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าวัดทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ยได้หมดเลยก็จะเป็นอะไรที่ดีแต่ถ้ามองเป็นโชคลาภล่ะอ่าโชคลาภได้จาก ลูกบริวารก็ได้เพราะปุตตะเป็นลาภะโชคลาภเป็นต่างแดนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมรณะลาภะ นะสองดาว โชคลาภก็เป็นอะไรก็เป็นดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคอ้าวงั้นแสดงว่าเสี่ยงโชคซื้อกับผู้หญิงไปขอเลขที่ได้จากเทพที่เป็นผู้หญิงก็มีมุมที่จะประสบความสำเร็จหรือได้เลขจากแฟนไปซื้อแล้วก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยผมก็เคยเจอเคสอย่างเงี้ย นะครับก็บอกว่าอ่าได้ได้เลขจากความฝันแฟนที่เป็นผู้หญิงไปซื้อหน้าเลขอุปถัมภ์จริงๆครับถูกรางวัลเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเอาไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะโชคลาภเนี่ยซื้อใกล้ๆริมน้ำหน่อยเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ยก็จะเสริมในการมีโชคมีลาภหรือจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลก็เรียกว่าโชคลาภเด่น แต่ถ้าหลังยี่สิบกุมภาพันธ์ไปแล้วดาวพุธพักอ่ะระวังเลขสี่ออกเลขสี่มา หรือสี่แปดหรือเล่นอะไรก็ต้องกลับด้วยเพราะดาวโชคลาภไปเจอคู่ศัตรูไงมันก็จะออกแบบพลิกอ่ะเช่นสี่แปดก็ต้องเล่นแปดสี่อะไรเนี่ยบอกกันละเอียดอย่างนี้เลยนะจะได้เอาไปวางแผนประยุกต์ใช้นะแต่ที่พูดเนี่ยก็คือดาวจรนะครับถ้าต้องดูดาวเดิมด้วยเนี่ยจะดีมากเพราะจะได้รู้เลยว่าโชคลาภเราเด่นหรือเปล่านะครับ นะอ่ะเอาตามนี้เงินทองไหลมาเทมาทำก่อนยี่สิบกุมภาดีที่สุดนะครับถ้าหลังจากนั้นเราจะพบจะเจออะไรเตรียมการเตรียมใจไว้ด้วยวางแผนไว้ด้วยอ่าและอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือดาวเสาร์ครับย้ายสิบสามกุมภาโอ้โหส่งผลเยอะนะเพราะเสาเล็งลัคนาร่วมราหูเนี่ยมันหนักมันเหนื่อยมันล้ามันเจ็บมันเจออะไรปวดร้าวมาแล้วใช่ไหมครับมันยากอะ เนี่ยแต่พอดาวเสาร์ไปสิบสามกุมภาอลิมรณะโอ้โหจบเลยใครคิดร้ายกับเราแพ้ภัยแน่หลังสิบสามกุมภาไปแล้วแสดงว่าสิบสามถึงยี่สิบเนี่ยเป็นวันที่ดีของเรามากเลยนะเจ็ดวันนี้นะไปโกยเงินโกยทองให้เยอะๆนะครับนะใครฟังแล้วได้ไอเดียคอมเมนต์มาบอกได้เลยผมจะได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับ ต่อไปครับ ในเรื่อง mission ก็แปลว่าการงานครับการงานคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยยังอยู่ในเรือนอลิและได้เทวีโชคแล้วก็ได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์เห็นไหมแปลว่าจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันจะมีคู่แข่งเข้ามาขอประลองด้วยแต่สุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะเพราะได้อุดมเกณฑ์แต่ก็จะต้องเหนื่อยหน่อยหรือต้องแก้ปัญหาเสร็จแล้วดาวศุกร์ก็จะมาเล็งลัคนาก็จะมีงานเข้ามาอีกเยอะแต่งานนี้ต้องไปทำกับผู้อื่นกับคนรอบข้างกับหุ้นส่วนกับลูกค้าพบปะผู้คนเยอะๆแล้วจะดีและพุธเจอศุกร์อีกก็เป็นคู่ คู่มิตรคู่ธาตุน้ำก็เสริมพุธเจออาทิตย์ก็เป็นคู่สมพลเกิดพลังอันยิ่งใหญ่และเดี๋ยวยี่สิบสามกุมภา ดาวศุกร์เจอดาวอังคารครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาโอ้โหนี่ก็ได้อีกดอกหนึ่งแปลว่าเจรจาเจรจาดีพามีโชคทั้งเดือนพาประสบความสำเร็จได้ทั้งเดือนนะครับตรงจุดนี้ให้ไว้เลยนะนั้นเรื่องการงานผมถือว่าโดดเด่น นะถึงได้บอกว่าปิดจ็อบปิดดีลใหญ่ได้ขยันสู้ลุยจะนำมาซึ่งความสำเร็จชัดเจนไหมถ้าขยันสู้ลุยนาทีนี้สำเร็จแต่มันฝากไว้อย่างหนึ่งนะ อย่าทำอะไรแบบมีหุ้นส่วน เน้นทำเองทำคนเดียวแต่ไอ้ที่ทำคนเดียวไปติดต่อพบปะเจอคนเยอะๆหรือไปทำออนไลน์อย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยว คนก็เข้าหาอีเวนต์เอยหรือได้ซื้อขายกันสนุกสนานเลยนะบอกเลยเพราะนั้นผมดูแล้วดีนะครับดาวการงานเนี่ยไม่ได้เสียนะแล้วลุยในงานแสดงว่าเงินกับงานเนี่ยมาแรงมากนะ แต่ก็ถ้ามันต้องพูดต้องคุยต้องพบปะผู้คนเยอะๆอ่ะเดี๋ยวดาวอาทิตย์อีกเห็นไหมสิบสามอะไรกุมภาพันธ์นะดาวศุกร์มาวันที่แปดและสิบสามกุมภาอีกดอกหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ดาวตัวเองเห็นไหมก็ไปอยู่กับดาวการงานแต่ไม่ได้อยู่ในบ้านเราไปอยู่ในบ้านปัตตานีอย่างเงี้ยก็แปลว่าต้องเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเพราะนั้นทำตัวเป็น extrovert นะครับอย่า introvert นะ service บริการยิ้มแย้มแจ่มใสไว้ก่อนยิ่งดาวพุธเราเป็นเทวีโชคแปลว่าเจรจาดีพูดจาอ่อนหวานนะครับ service บริการเหมือนผู้หญิงแต่งตัวแต่งกายดีจะเสริมสร้างให้การทำงานนำมาสู่ความสำเร็จคนเห็นแล้วปลื้มแล้วชอบทีนี้จะคุยอะไรมันก็จะง่ายนี่หลักการตลาดมาเลยนะ จังหวะนี้เนาะอ่าหรือยอมได้ยอมเบาได้เบาอย่าไปแข็งมากเพราะอาทิตย์เราบางทีมันไม่ฟังใครแต่นาทีเนี้ยต้องฟังคนอื่นบ้างแล้วเราจะดีนะครับอ่าหรือจะใช้สีผึ้งตรงนี้ครับไปเสริมเพราะไงต้องพบปะผู้คนต้องพูดต้องเจรจาอ่าก็มีให้นะครับได้ทั้งปากชุ่มชื่นได้ทั้งเรียกว่าเสริมดวงเสริมปังเรานะครับโอ้โหได้หมดเมตตามหานิยมไหลมาเทมาค้าขายดีครับจัดไว้เลยนะปักตะกร้าไว้แล้วอ่า ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องความรักบ้างครับ บอกเลยครับภพปัตตานีแหละเป็นเรื่องของความรัก ดาวเยอะไปครับ นะมีทั้งพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักโมเมาเสพสมจนสมสารมีทั้งอังคารราหูคูท่านทักมักเยี่ยงรักเสพสู่คู่ของเขาแปลว่า เรื่องความรักระมัดระวังนะใครมีกิ๊กระวังความลับเปิดเผย หรือไปมีสัมพันธ์กับคนอื่น อย่าไปปล่อยตัวปล่อยใจอะไรง่ายๆแล้วยิ่งดาวตัวเองอีกสิบสามกุมภาไปเป็นปะอีกเนี่ยมันจะแพ้ทางคู่มันจะยอมเขายอมให้เขาทำไม่ดีไม่ร้ายแต่สุดท้ายเขาก็มีเจ้าของเขาก็ไป เนี่ยไม่ดีถ้าใครโสดเนี่ยบอกเลยแฟนทิปครับอย่าเพิ่งมีในนาทีนี้โสดไปก่อนเลยให้ผ่านเดือนกุมภาไปก่อน นะครับ แล้วจะดีหรือฟังคลิปผมอ่ะเดี๋ยวมีบอกนะว่าจังหวะไหนดีสุดนะอ่าตอนนี้อย่านะอย่าเล่นกับไฟเดี๋ยวไฟมันลวกนะครับไฟมันไหม้เราไม่ได้แค่ลวกหรอก ใช่ไหมอ่าส่วนคนมีคู่อ่าก็ดูแลกันดีๆเข้าอกเข้าใจพูดจาเจรจาดีๆดาวการเงินเป็นสัมพันธ์กับคู่อ่ะแปลว่าถ้าพูดดีนี่คู่เปเลยนะอ่าแต่ถ้าขัดหูขัดตาไปด่าคู่ก็ตัวใครตัวมันนะครับหรือถ้าไม่ใช่จังหวะนี้ก็จะมีเกณฑ์เลิก แต่ถ้าใช่ก็จะผ่านกันได้ครับอ่าพูดกันอย่างนี้เลยนะอันนี้ก็ฝากไว้นะเพราะนั้นไม่ต้องอะไรเยอะกับเรื่องความรักนะไปเยอะเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่าทุ่มเทเอา เรื่องบ้านและครอบครัวก็ ก็ยังไม่ใช่จุดที่โดดเด่นเหมือนกันนะครับเพราะดาวอังคารภพพันธุเห็นไหมก็ไปเป็นอริแต่ได้อุดมเกณฑ์เอออารมณ์เนี้ยคงได้บ้านมือสองอะไรอย่างเงี้ยรถมือสองก็ได้ แต่พอย้ายอย่างวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เห็นไหมก็ไปเจอราหูไปเจอพระอาทิตย์ ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์แบบเจอคู่ศัตรูอยู่นะเพราะนั้นระวังทะเลาะกับคนที่บ้านหรือขับรถไปเฉี่ยวไปชน หรือไปให้เขายืมรถแล้วเขาก็ขับไปเฉี่ยวไปชนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อย่าให้ใครยืมรถนะครับดูแลข้าวของในบ้านให้ดีนะอันนี้ดูแล้วเออไม่ได้โดดเด่นมากนะ แต่ถ้าจะดีก็คืออะไรสุขปากหวานอังคารรับเอา อ่าแปลว่าถ้าเราปากหวานเนี่ยคนในบ้านเราก็ชอบเราหมดเจ๊ก็ได้หมด อ่าหรืออังคารเจอราหูแปลว่าลมครับช่วงนี้หลังยี่สิบสามกุมภาพันธ์อาจจะเปิด เปิดบ้านเยอะหน่อยให้ลมมันพัด จะได้เอาสิ่งไม่ดีออกไปหรืออากาศถ่ายเทดีสุขภาพเราก็ดีด้วยก็ได้อ่านี่ก็ฝากไว้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องครอบ เรื่องเฮลตี้ครับสุขภาพดูแลเยอะๆเลยครับ ดาวตัวเองอยู่ในเรือนอริในช่วงที่ฟังอยู่นี่นะแปลว่าป่วยเจ็บได้เสมอ และสิบสามกุมภาพันธ์ก็ยังเป็นปุบปุบปะปะต้นปีอย่างเงี้ยแหละจะอ่อนแอหน่อยนะครับเพราะนั้นถ้าจะเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนี่ไม่ต้องแปลกใจ นะหรือจะซุ่มซ่ามชนโต๊ะชนเก้าอี้หรือบางคนก็ถือโอกาสนี้ไปทำศัลยกรรมความงามหรือไปบริจาคเลือดได้ทำบุญโลงศพทำบุญโรงพยาบาลจะดีมากนะครับตรงจุดนี้นะหรือจะสวดมนต์ครับอ่าเพื่อคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยโดยเฉพาะ หลวงปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก็ดีผมก็มีหนังสือสวดมนต์มาให้ก็ไปจัดการตามได้เลยนะครับ เพราะนั้นสุขภาพต้องดูแลออกกำลังกายอย่าประมาทกินอะไรต้องกินให้ตรงเวลาอย่ากินอะไรแปลกๆอย่ากินรสจัด นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะอ่ะและใครที่สนใจอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาครับ นี่ครับอาจารย์เกตเทวาดูดวงได้แม่นมากพูดจาดีฟังแล้วสบายใจสุดๆถึงแม้ดวงไม่ค่อยดีก็ให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่ายมีพลังบวกตลอดเวลาคุยกับอาจารย์ทีไรได้ทั้งกำลังกายกำลังใจอ่ะดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วละเอียดมากๆค่ะไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคบอกละเอียดยิบแบบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะอ่าเห็นไหมอยากได้ละเอียดละเอียดก็มาทางนี้ได้เลยนะครับ อ่าสุดท้ายครับเลขนำโชค เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่ครับฝากไว้ให้ชาวสิงห์เฮงๆรวยๆนะ อ่ะบรรดาหมอดูมีอาจารย์เกตเทวาดูละเอียดมากสุดๆเลยอ่านี่กรอบทองเลยนะครับ ดูกับอาจารย์เกตเทวารู้สึกดีมากๆอาจารย์ทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดถึงอนาคต บอกทางที่จะร่ำรวยบอกวันดีวันควรเลี่ยงเนี่ยวันควรเลี่ยงก็ยี่สิบกุมภาพันธ์ไปแล้วนะดูแลตัวเองด้วยในเรื่องคำพูดหรือสุขภาพบอกสีกับตัวเลขมงคลมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากๆก็ค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับใครพร้อมใครไม่ติด จอมาก่อนได้เลยนะแอดไลน์ at sign เก้าหกห้าแล้วก็จองมา บางคนก็ครึ่งชั่วโมงบางคนก็สามชั่วโมงแต่ช้าสุดไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพร้อมจองจริงก็พร้อมดูจริงครับแล้วดูละเอียดด้วยนะเอาแบบที่เขารีวิวกันนี่เลยนะจัดไปหรือใครอยากเรียนโหราศาสตร์ก็ติดต่ออาจารย์เกตเทวาได้งานดีเงินดีมีเวลาสอนหมดแน่นอนสไตล์นี้เลยนะ หรือจะออกอีเวนต์อ่าก็มีให้ออกแบบที่เห็นเนี่ยอีซูซุนะครับใครซื้อของก็ได้ดูดวงฟรีโอ้โหขายรถได้ไปหลายสิบคันเลยนะเพราะนั้นอยากเรียกลูกค้าอยากให้ผลประกอบการท่านเพิ่มติดต่ออาจารย์เกตเทวาแล้วบอกว่าออกงานอีเวนต์ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับ หรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่ที่หลักร้อยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ สนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับ เพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะ เห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับเรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา